สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้นะคะมายจะพาทุกคนมานั่งชิลดื่มกาแฟกันที่คาเฟ่สุดอาร์ตสไตล์ Loft นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอหางดง ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็มีไอเดียที่เก๋มากๆเลยค่ะ โดยการนำตึกร้างนะคะมา renovate ใหม่เป็นร้านกาแฟสุดชิคค่ะ จากนั้นนะคะจะพาทุกคนไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่มีพื้นที่กว้างขวางและบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ใครนะคะที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วกำลังมองหาสถานที่ดินเนอร์สวยๆ พื้นที่โล่งโปร่งสบาย อาหารอร่อยๆ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับ NadchadaTravel ค่ะ วันนี้นะคะมายมีอีกหนึ่งร้านกาแฟของอำเภอหางดงนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จัก ซึ่งร้านกาแฟร้านนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของหางดงเลยล่ะค่ะ และร้านนี้ก็มีชื่อว่า The Rectangle Coffee X Tower นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็มีไอเดียสุดชิคมากๆเลยนะคะ โดยการนำตึกร้างมา renovate ใหม่เป็นร้านกาแฟค่ะ ซึ่งเสน่ห์ของที่คาเฟ่แห่งนี้นะคะ ก็คือการที่เขายังคงไว้ซึ่งโครงสร้างเดิมของตึกค่ะ โดยไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมากนะคะ และเขาก็ไม่ได้มีการทาสีเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ ยังคงไว้ซึ่งสภาพปูนเปลือยแบบเดิมๆเลยค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้คาเฟ่แห่งนี้นะคะ มีความเป็นอาร์ตสวยงามแตกต่างจากคาเฟ่อื่นๆค่ะ
We are not alone. There's more to life than this. Show me what you know. Take me to that place.
รับขนมเพิ่มไหมคะ peanut หอมหอมถั่วนิดนึง
ถ้าถ้าใส่นมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกตัว Midnight มันจะเป็นคล้ายๆกับมอคค่าค่ะรสชาติจะออกมา
Know where I can go.
และเมนูที่มายสั่งไปในวันนี้นะคะ เมนูเครื่องดื่มนะคะ เมนูนี้นะคะคือ Crispy Tower ค่ะ ชิมกันเลยค่ะ คือจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ชอบมากเมนูนี้ และอีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มนะคะ ที่ถือว่าเป็น signature ของที่นี่นะคะ ก็คือเมนูนี้เลยค่ะ สตรอเบอรี่ชีสปั่นค่ะ อืมรสชาตินะคะ จะมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของชีสด้วย เมนูนี้นะคะ ถ้าเราสั่งนะ ก็จะต้องรอประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพราะเขาจะต้องเซตตัวชีสให้มันแข็งก่อนแล้วถึงจะนำมาปั่นค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเมนูเครื่องดื่มกาแฟนะคะ ก็แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ
I would never wait for something to let it go to waste. With everything at stake. Mm.
จากภายในร้านเดินออกไปนะคะ ก็จะขึ้นไปยังชั้นสองและชั้นสาม ซึ่งเป็นส่วน outdoor ของคาเฟ่นะคะ เราก็สามารถออกมานั่งดื่มกาแฟหรือถ่ายรูปเล่นกันได้ค่ะ
Alright, holding on, but I'm losing the fight. Could we?
ก็จะมีบันไดเหล็กข้างตึกพาเราขึ้นไปยังชั้นสองของทางร้านค่ะ ซึ่งก็เป็นโซน outdoor เช่นกันนะคะ มองออกไปก็จะเห็นถนนแบบนี้ค่ะ สามารถขึ้นมานั่งดื่มกาแฟหรือถ่ายรูปกันได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดที่พาเราขึ้นไปยังชั้นสามของทางร้านค่ะ ซึ่งเราก็จะมองเห็นวิวถนนใหญ่อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นป่าค่ะ
Alright, holding on, but I'm losing the fight. Could we run away?
ส่วนข้างบนนั้นก็จะเป็นของอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นบาร์เครื่องดื่มเปิดตอนกลางคืนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อบริเวณที่นั่งด้านนอกตัว Tower นะคะ
For a break. Don't you know you and me, we can run away?
นี่ค่ะ
You and me, we can run away. Run away, run away. I would never wait for something to let it go to waste. With everything at stake. Mm. Not that I would take it all back. I
และเรานะคะก็แวะมาทานมื้อเย็นกันที่ The Good View เชียงใหม่ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองค่ะ เป็นร้านสำหรับดินเนอร์โดยตรงนะคะ โดยเปิดตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ บรรยากาศร้านดีมากๆ กว้างขวาง โล่งโปร่งสบาย ใครนะคะที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่อยากหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆนะคะ มายแนะนำที่ร้านนี้เลยค่ะ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight.
ส่วนรายการอาหารนะคะ เราก็สั่งกันมาเยอะมากจนถ่ายลงคลิปไม่หมดเลย แต่ก็รับรองได้เลยค่ะว่าอาหารที่สั่งมาอร่อยผ่านทุกเมนูเลยล่ะค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของร้านอาหารนะคะ ตอนที่เริ่มมืดลงนะคะ บรรยากาศก็ยิ่งดีมากๆเลยล่ะค่ะ เก็บภาพกันเป็นที่ระลึกสักนิดก่อนกลับค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับเล่น live music นะคะ
The rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. You said I'd fly anyway.
ถ้าเพื่อนๆชอบ vlog นี้ของไมค์ ไมค์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับทุกการแจ้งเตือนจากไมค์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ vlog หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see.